โต้ตอบไม่ได้แปลว่ารบนะเขาประกาศมาว่าไม่เจรจาแล้วทวิภาคีคือสองชาติ
สิบสี่ มิถุนาประชุมเจบีซี
ไม่เจรจาเจบี ซี และจะเอาเรื่องขึ้นสู่ศาลโลก ลามไปถึงอีกสามปราสาทที่จู่ๆหยิบยกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ นอกเหนือจากช่องบกที่เกิดเหตุปะทะกัน
ฝ้ากของฝ่ายการเมืองของเรายังจะนิ่งไหม อันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยน้องข่าวใหญ่แล้วไอ้ที่เราคุยไปทั้งหมดท่าทีรัฐบาลไทย กัมพูชาจะเลยไปศาลโลกหรือกัมพูชาจะไปพูดถึงสามปราสาทนอกเหนือจากช่องบกเราไม่ตามเข้าไปหรอกเอาเฉพาะช่องบกที่เป็นประเด็นพิพาทพื้นที่พิพาทศาลโลกเราไม่ไปด้วยเราไม่ยอมรับ ท่าทีคือจะนัด เจ บี ซี วันที่สิบสี่ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเพราะ กัมพูชา ออกแถลงการ และสมเด็จฮุนเซนเองก็โพสต์ด้วย ว่า จะเอาสี่พื้นที่เข้าสู่ศาลโลก ประกอบด้วยช่องบกซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทสอง
ปราสาทตาเมือนทม
สาม
ปราสาทตาเมือนโต๊ด
สี่
ปราสาทตาควาย
แล้วบอกว่ากลไก เจ บี ซี ที่นัดแล้วสิบสี่มิถุนาเนี่ย
ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ค่ะ
ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชายืนยันว่าจะไม่คุยสองฝ่ายหรือทวิภาคีกับฝ่ายไทยแล้ว
ขอพึ่งศาลโลกเป็นผู้ชี้ขาดข้อพิพาทชายแดน
นั่นก็คือกัมพูชายืนยัน
ไม่ร่วมประชุม เจ บี ซี กับไทยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
อ้าวท่านภูมิธรรมกับท่านนายกว่ายังไงเนี่ย นี่มันพลิกไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ไม่คุย เจ บี ซี ไม่คุยทวิภาคี ส่งเรื่องขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก และเอาสี่พื้นที่เลย
อ่า เอาขึ้นศาลโลก
เมื่อวานนี้เรายังเพิ่งบอกเลยโดยคุณภูมิธรรมใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามีเสียงตรงนี้ไหม อ่าเอาเป็นว่าเช้าวันนี้ สถานการณ์ตึงเครียดไม่คลี่คลายเพราะล่าสุด พลเอกฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาออกแถลงการย้ำจุดยืนว่ารัฐบาลของเขา จะไม่เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี ที่ถูกกำหนดจะจัดขึ้น สิบสี่ มิถุนายนที่กรุงพนมเปญ พร้อมประกาศว่าจะขอใช้ช่องทางทางกฎหมายระหว่างประเทศโดยการยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แทนการเจรจาทวิภาคีกับไทย ฮุนมาเน็ตระบุว่า
ท่าทีนี้สอดคล้องกับแนวทางของสมเด็จฮุนเซนค่ะ ซึ่งเคยเป็นอดีตนายก แล้วก็ยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองสูง ระบุว่ากัมพูชาจะไม่ประนีประนอมในพื้นที่พิพาทสำคัญสำคัญอย่างเช่น ช่องบกในเขตชายแดนอำเภอน้ำยืนอุบล
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดพิพาทถูกไหม
ใช่ค่ะ ที่เพิ่งเกิดเหตุล่าสุดเนี่ย
แต่เขาลามไปถึง
กลุ่มปราสาทโบราณสำคัญได้แก่ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควาย ซึ่งทอดยาวตามแนวชายแดนกว่า สองร้อย กิโลเมตร
ในทางกลับกัน
ฝั่งรัฐบาลไทยคุณภูมิธรรมเนี่ยค่ะท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านรองนายกยังคงยืนยันว่าไทยยึดหลักเจรจาอย่างสันติแล้วก็จะไม่ขยายกรอบการหารือไปยังพื้นที่อื่นโดยไม่จำเป็น
คือทางคุณภูมิธรรมยืนยันว่ายังไม่เราไม่ได้เสียอธิปไตยไปใช่ไหม
แล้วก็เรายังเชื่อในพลังของการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย
อืม
แล้วก็บอกว่าเราจะไม่ไล่ตามไปทุกประเด็นที่กัมพูชาเขาขยายออกมา
อืม
เราจะขอพูดเฉพาะจุดที่เกิดเหตุจริงๆเท่านั้น
<laughs> การที่กัมพูชาตัดสินใจประกาศเป็นทางการไม่ร่วมเจรจา เจ บี ซี อาจจะเป็นสัญญาของการสัญญาณของความตึงเครียด ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอีก
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบทางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจบริเวณชายแดนค่ะ
จริงๆนะ ท่านผู้ชม เอ่อท่าทีเราเนี่ย สุขุมนุ่มลึกสันติวิธีก็เข้าใจได้ที่พูดนี้ไม่ได้แปลว่าจะให้ทำศึกสงครามแต่ประการใด แต่การลักษณะของการโต้ตอบ อ่าผมก็ยังยืนในความเห็นตอนแรก โต้ตอบไม่ได้แปลว่ารบนะ เนี่ย เขาประกาศมาว่าไม่เจรจาแล้วทวิภาคีคือสองชาติ
สิบสี่ มิถุนาประชุมเจบีซี
ไม่เจรจาเจบี ซี และจะเอาเรื่องขึ้นสู่ศาลโลก ลามไปถึงอีกสามปราสาทที่จู่ๆหยิบยกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ นอกเหนือจากช่องบกที่เกิดเหตุปะทะกัน
ฝ้ากของฝ่ายการเมืองของเรายังจะนิ่งไหม อันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยน้อง
อืม เพราะว่าคุณภูมิธรรมที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้าค่ะบอกว่า
เมื่อวานนี้
เออบอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามจะขยายวงไปถึงศาลโลกเราอย่าไปเล่นเกมตามเขา
อืม
แล้วก็ถ้าผลประชุม เจ บี ซี สิบสี่ มิถุนาหาข้อยุติไม่ได้ก็จะไปดูว่ามีกลไกอะไรอีกค่ะ
ปัญหาคือมันยังไม่ใช่หาข้อยุติใน เจ บี ซี เขาไม่ประชุมไง
เขาไม่ประชุมเลย เจ บี ซี
อ้าวนี่จะยังไงกันเนี่ย ท่านผู้ชม พูดกันมาเมื่อวานทั้งหมดเลย เช้านี้เป็นอีกเรื่องไปแล้วเนี่ย ฮะ อ้าวท่านผู้ชมเห็นยังไงกัน
กัมพูชาต้องการก็คือพยายามสร้างแต้มต่อเหนือประเทศไทยมากที่สุด
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนา
อืม
นะครับที่ปราสาทตาเมือนธมหรือว่ามีการเผาศาลาต่างๆเนี่ย
อืม
นะครับรวมถึงในปัจจุบันที่บอกว่าจะเอาขึ้นศาลโลกทั้งๆที่เขาเองก็ก็รู้เหมือนกันนะครับว่าจริงๆถ้าประเทศไทยไม่ได้ยอมรับในเรื่องนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีผลบังคับอะไร
อืม อืม ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วนะหนีไม่พ้นว่าความขัดแย้งเรื่องชายแดนระหว่างสองประเทศเนี่ย
อืม
ก็ต้องคุยกันให้จบในสองประเทศนี้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อจริงๆตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลควรทำนะครับซึ่งจากท่าทีล่าสุดเนาะที่ออกมาประกาศว่าเอ่อจะใช้เวทีอย่าง
อืม อืม
เจ บี ซี วันที่ สิบสี่ มิถุนายนในการเดินกรอบการเจรจาเนี่ยผมว่าเป็นท่าทีที่ไม่ได้ผิดอะไร
อืม ครับ
นะเพียงแต่ว่าถ้า พอกัมพูชาเขามีแสดงออกท่าทีแบบนี้ครับก็เห็นได้ชัดว่าจริงๆเขาเองก็พยายามเล่นเกมในฝั่งเขา
อืม อืม
นะเพราะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำเนี่ยก็คือหาวิธีการทางการทูตทางอื่นนะครับเราทำทั้งในแบบนะครับทางนอกแบบอย่างเช่นใช้ลักษณะของ
อืม อืม
back channel diplomacy ต่างๆนะครับหรือว่าใช้ไปยังประเทศอื่นๆที่มีที่ไทยมีความสัมพันธ์อันดีด้วยแล้วก็สามารถที่จะช่วยเจรจากับทางกัมพูชาได้ด้วยเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องใช้หลายๆช่องทางประกอบกันครับ
อืม เออ คือประประเมินว่ายังไง คือเขาเล่นเกมการเมืองแบบที่เขาพยายามจะทำให้เหนือถูกไหม
ครับเขาก็พยายามที่จะสร้างอำนาจต่อรองสร้างแต้มต่อนะครับเหนือประเทศไทยมากที่สุดนะครับซึ่งจริงๆผมคิดว่าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยก็คือพยายามสื่อสารนะครับต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าหนึ่งเราเองเรามีความเข้มแข็งนะครับเอ่อเรากองทัพเองเราเนี่ยก็อยู่ในที่มั่นนะครับแล้วก็มีศักยภาพอย่างเต็มที่ในการป้องกันประเทศแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ไปราดน้ำมันบนกองไฟ
อืม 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 วันก่อนคุณณัฐพงษ์ระบุว่าเกรงว่าจะเป็นการสะสมความรู้สึกของคนไทย มันจะกลายไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ถูกไหม
ครับจริงๆต้องบอกว่าเอ่อเราเองก็ต้องค่อยๆดูลงไปในรายละเอียดนะครับถ้าจากตามหน้ากระแสข่าวที่มีการรายงานข่าวออกมานะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม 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 ครับ
ต้องบอกว่าเอ่อทั้งกองทัพในระดับปฏิบัติรวมถึงประชาชนที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้ง
อืม ใช่
อะไรกันนะเขาก็ใช้วิถีชีวิตของเขาอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า
ใช่ ครับ
เอ่อประชาชนอีกส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นส่วนมากนะครับที่อาจจะอยู่นอกพื้นที่หน่อยบางทีเราอาจจะเอ่ออยู่ในกระแสข่าวที่เราได้รับรู้แล้วบางทีเรารู้สึกโกรธแทนนะครับหรือว่าอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลออกมา
อืม อืม อืม
take action อะไรมากกว่านี้ซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ของรัฐบาลตอนนี้ก็คือพยายามสื่อสารนะครับคนในสังคมเนี่ยให้เกิดความชัดเจนแล้วก็พยายามติดตามข่าวสารที่ที่เราทุกคนเรียกว่ามีสติมากที่สุดนะครับแล้วรัฐบาลมีหน้าที่ให้ความเชื่อมั่นและให้ความชัดเจนในเรื่องนี้ครับ
อืม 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 เมื่อวานนี้ฟังท่านนายกแถลงรวมถึงแถลงการของรัฐบาลไทยอย่างเป็นทางการแล้วเป็นยังไง
ครับเออผมก็คิดว่าโดยหลักการณปัจจุบันนะครับที่เอ่อมีการพยายามบอกว่าจะใช้กรอบในการเจรจานะครับเอ่ออย่างโอเคล่าสุดถึงแม้กัมพูชาจะจะจะออกมาปฏิเสธในเวทีเนี้ย
อืม อืมอืม
ในเรื่องของการใช้เรื่องของเวที เจ บี ซี อะไรต่างๆผมคิดว่าไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
นะเพียงแต่ว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นความชัดเจนนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดถ้ามีการเดินหน้าในเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลจะออกอาจจะออกมาให้รายละเอียดอะไรไม่ได้นะแต่ว่ารัฐบาลเองก็สามารถออกมาให้ความเชื่อมั่นกับคนไทยได้ว่า
อืม ครับ
ภาพณตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารัฐบาลเหมือนตั้งรับอย่างเดียวนะฮะ
อืม ครับ
ในขณะที่กัมพูชาเขาพยายามรุกคืบมา
อืม
ทุกย่างก้าวนะครับสิ่งที่เราต้องการความเชื่อมั่นจากรัฐบาลเนี่ยก็คือถึงแม้รัฐบาลจะให้รายละเอียดไม่ได้แต่ว่าเราอยากเห็นการสื่อสารที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ถูกรุกคืบอย่างเดียวรัฐบาลเองก็ทำงานเชิงรุกในด้านอื่นๆด้วย
อืม อืม อืม